การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์มันแตกต่างกันยังไงใช้เงินของตัวเองใช้เงินของคนอื่นราคาของมันจะขึ้นได้ดอกเบี้ยถูกคุณอยากจะได้ทรัพย์เท่าไหร่ล่ะ3ล้าน5ล้าน10ล้าน15ล้าน20ล้าน30ล้านนะคะวันนี้ครูมาอธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆนะคะวันนี้นะคะครูได้รับคำถามจากทางบ้านมานะคะหรือว่าเพื่อนใหม่ๆของเราเนี่ยบางทีเนี่ยไม่เข้าใจว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะ มันแตกต่างกันยังไงในเรื่องของการทำบ้านเช่าหรือว่าจะเป็นการซื้อที่ดินเพื่อเก็งกำไรนะคะวันนี้ครูมาอธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆนะคะนั่นก็คือเวลาที่เราทำบ้านเช่าเนี่ยนะคะถ้าคุณมีเครดิตที่ดีมี statement ที่ดีกับธนาคารอยู่แล้วคุณสามารถที่จะใช้เงินของคนอื่นมาเพื่อที่จะยึดครองทรัพย์นั้นเป็นของตัวเองคุณ get idea ปะและที่สำคัญก็คือว่าเงินงวดที่เราจะไปผ่อนธนาคารนะคะมันเป็นเงินจากคนที่มาเช่าบ้านของเราเพราะฉะนั้น ตีความหมายง่ายๆนะคะนั่นก็คือการทำบ้านเช่ามันคือการที่เราจะได้บ้านฟรีในอีก 20-30 ปีข้างหน้าทรัพย์นั้นจะเป็นของเราฟรีคุณ get ปะคุณอยากจะได้ทรัพย์เท่าไหร่ล่ะ3ล้าน5ล้าน10ล้าน15ล้าน20ล้าน30ล้าน ก็แล้วแต่ว่าคุณอยากได้เท่าไหร่คุณก็หากำลังนะทำให้ statement ของคุณมันสามารถที่จะกู้ธนาคารได้เท่ากับยอดบ้านที่คุณต้องการเป็นเจ้าของในอีก 20-30 ปี คุณเข้าใจยังคะ อันนี้แหละค่ะคือการทำบ้านเช่า ส่วนการทำที่ดินซื้อมาขายไปเก็งกำไรกับที่ดินนะคะที่ดินเนี่ยมันคือทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดนะคะอัตราการเพิ่มของราคาเนี่ยสูงที่สุดเลยเพราะว่าสิ่งที่มันขึ้นราคานะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดมิเนียมเป็นอาคารพาณิชย์นะจริงๆแล้วสิ่งที่ขึ้นราคาก็คือที่ดินของมันนั่นแหละค่ะไออิฐหินปูนทรายนี่มันไม่ได้ขึ้นราคานะมันมีแต่จะโดนหักค่าเสื่อมไปเรื่อยๆทุกๆปีทุกๆปีนะคะเพราะฉะนั้นที่ดินเนี่ยรับรองว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดในบรรดาอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมด แต่สิ่งที่คุณลงทุนนะคะ คุณควรที่จะใช้เป็นเงินสดเงินที่คุณมีอยู่แล้วในกระเป๋าเนี่ยสำหรับการลงทุนเพราะว่าการกู้ซื้อที่ดินเนี่ยนะคะมันไม่ได้ดอกเบี้ยถูกเหมือนกับการกู้ซื้อบ้านนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการสำหรับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นที่ดินนั่นก็คือการเอาเงินสดไปซื้อทรัพย์ที่ ดูแล้วมีแนวโน้มของการถูกพัฒนามีทำเลที่ดีมีปัจจัยที่เอื้อที่ราคาของมันจะขึ้นในอนาคตอันใกล้นะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องถือแล้วแบบโอ้โหอีก20ปีราคาถึงขึ้นเท่านึงอันนั้นมันคือบ้านแต่ถ้าคุณซื้อที่ดินเนี่ยประมาณ 4-5 ปีจริงๆแล้วราคามันต้องขึ้นแบบ เกินครึ่งนะคะหรือว่าอาจจะไปหลายเท่าตัวเลยก็ได้ถ้าคุณเลือกเป็นนะคะคุณเลือกทำเลที่ดีได้จริงๆเนี่ยแหละค่ะก็คือข้อแตกต่างในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ระหว่างทำบ้านเช่ากับทำที่ดินเพราะฉะนั้นหมายความว่าคุณสามารถทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปได้เลยนะคะถ้าคุณมีกำลังนะคะเพราะวัตถุประสงค์มันต่างกันค่ะการทำบ้านเช่าใช้เงินของคนอื่นการทำที่ดินใช้เงินของตัวเองนะคะ สำหรับใครที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้หรือว่าได้ไขข้อกระจ่างมากขึ้นนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะคลิปนี้จะได้ไปช่วยในการเคลียร์ข้อสงสัยให้กับคนอื่นๆต่อไปอีกนะคะแล้วใครที่อยากได้รับคลิปดีๆแบบนี้จากครูอีกก็อย่าลืมกดไลค์เพจครูบีลีฟหรือว่ากดติดตามนะคะเพจครูบีลีฟเอาไว้เพื่อที่ Facebook เขาจะได้รู้ว่าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้เวลาครูทำคลิปหน้ามาอีกเนี่ยเขาจะได้ส่งคลิปของครูให้กับคุณอีกค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ